ผมยืนให้ดูก็แล้วกันนะครับ แล้วท่านเอาไปดูในเอกสารกลับไปทำที่บ้าน อันนี้ท่าละอย่างน้อยมือใหม่1นาที ถ้ามาตรฐานก็คือ5นาทีต่อท่านะครับ ทีนี้นะครับก่อนจะถึงอันนี้นะขอเรื่องกดจุดก่อนก็แล้วกันนะครับเอาเรื่องกดจุดก่อน นะก่อนจะเดินตรงนี้ครับ ขั้นแรกนะครับทุกท่านเวลา คลื่นไส้เวียนศีรษะนะครับ จุดนี้เขาเรียกว่าจุดเหอกู่นะครับ นะจำง่ายๆว่ากู่ไม่กลับ ทำอย่างนี้นะฮะ เอาทีละโต๊ะ เอานิ้วโป้งนะครับมือขวามานาบระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมือซ้ายให้ตรงข้อมือนิ้วโป้งพอดี นิ้วโป้งมือขวามานาบนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมือซ้ายตรงข้อเนี้ยเส้นนี้พอดีนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยฮะ แล้วเอานิ้วโป้งมือขวากดลงใต้กระดูกสามเหลี่ยมของมือซ้ายสามเหลี่ยมระหว่างใต้มือซ้ายชี้เนี่ยกับนิ้วโป้งเนี่ย มันจะเจ็บจี๊ดๆใต้กระดูกนะอย่ากดกระดูกนะกดเนื้อใต้กระดูก แล้วอีกมือหนึ่งล็อกไว้นะอันเนี้ย แก้เมารถเมาเรือเวียนหัว หรือถ้าง่วงมากจะไม่ไหวนะถ้ากดแล้วจี๊ดๆใช่นะแต่อย่าโดนกระดูกนะให้แบบเฉียดกระดูกลงมาเป็นเนื้อนะฮะ ถ้าใครเจ็บมากเนี่ยแสดงว่า มันเป็นอาการแถวแก้อาการแถวศีรษะนะพวกเวียนเมารถเมาเรือนะแบบบรรเทานะไม่ได้แก้เลยกดนาน30วิถึงนาทีเจ็บไหมเจ็บ แต่ไม่ใช่เจ็บแป๊บๆเจ็บแบบลักษณะเหมือนคล้ายๆพวกนวดนะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะกลับด้านครับเอานิ้วโป้งมือซ้าย มานาบที่ใต้นิ้วชี้แล้วนิ้วโป้งมือขวา แล้วเอานิ้ว4นิ้วล็อกด้านหลังนะครับกดเหมือนกันไหมฮะ อันนี้ใช้บ่อย เวลานั่งก็ทำได้นะครับเวียนหัว คลื่นไส้บรรเทานะมันไม่ใช่แก้เลยกด30วิถึง1นาที นะครับ ใช้ได้ด้วยนะเวลาจะรายงาน ออกมาพูดชุมชนเนี่ยใครจะผูกเพาะก็กดนี้ก่อนนะมันจะลดประมาณนะฮะ อันนี้เรื่องจริงผมไปเรียนพวกบุคลิกภาพเวลาพูดที่ชุมชนเนี่ยบางคนก็มือสั่นปากสั่นก่อนออกก็กดนี้ก่อน นะครับ อ่ะอันนี้ง่ายๆนะต่อไปครับต่อไป ท่านใดมีแว่นนะถอดแว่นลงแต่ว่าอย่าเพิ่งถอดนะมองไม่เห็นผมนะผมถอดผมมองเห็นท่าน ถ้าใครยังไม่อยากทำนะก็ต้องทำตามนิ้วเนี่ยล้างมือใช่ไหมฮะล้างเด็กล้างแล้วใช่ไหมฮะ อย่าเพิ่งไปจับเท้าจับอะไรนะใช้4นิ้ว เคาะเบาๆย้ำนะอันนี้กระตุ้นจุดที่ขนตาเคาะเบาๆเท่านั้นนะครับผมเพิ่งล้างมาผมมั่นใจมากเมื่อกี้นะก็เข้ามือ หางคิ้วครับใช้นิ้วกลางนิ้วชี้หรือนิ้วนางเท่านั้นนะเคาะเบาๆนะอย่างเงี้ย หางคิ้วครับหางคิ้วก็ด้านนอกอย่างเงี้ยหลับตานะอย่ามากิ้งตานะครับ หลับตาเคาะเบาๆครับนิ้วกลางหรือนิ้วชี้นิ้วนางเลยนะครับ 2-3 นิ้ว เคาะเบาๆนะ ต่อไปครับต่อไปเคาะนานประมาณ30วิ เบาๆนะเคาะกลางคิ้วข้างบนหลับตานะฮะเดี๋ยวเข้าตา 30 วิถึง1 นาทีเหมือนกัน เพราะ หัวคิ้วอย่างนี้ฮะอย่างเงี้ยต้องเอียงมืออย่างเงี้ยไม่ศอกอย่างนี้ฮะ หลับตานะครับโหจิ้มเข้าไปในตาคนเยอะนะ เรียนเสร็จแล้วตาบอด <laughs> จิ้มนะ ต่อไปนะฮะอันนี้ดูดีๆนะครับใต้ตาใต้ลงมาเยอะๆนะใต้เบ้าตาที่เป็นแบบหมีแพนด้าลงมาเนี่ยลงมาอีกนะ ใต้ลงมาขนาดนี้นะหลับตานะครับอย่างเงี้ยขนาดนี้นะฮะลืมตาดูผมด้วยนะครับขนาดนี้มันจะเป็นหลุมกระดูกพอดีมือต้องสะอาดนะครับไม่งั้นสิวขึ้นนะระวัง ใช่ครับเคาะตรงกระดูกตรงหลุมตาพอดี ใต้หลุมสำคัญครับ จะเจอกระดูกครับถ้าเป็นเนื้อนิ่มๆไม่ใช่ครับ เนื้อนิ่มๆระวังมันทิ่มเข้ามาในตานะต้องเป็นกระดูกขอบกระดูกพอดีแล้วทีนี้เคาะเป็นวงกลมเลยครับรอบตา อันเนี้ย บ่ายๆนะถ้าท่านปวดตามากๆผมทำประจำผมพวกสายตาสั้น กระตุ้นเลือดระหว่างตานะครับหรือกลางคืนก่อนนอน หรือทำงานนานๆเบาๆนะสำคัญต้องเบาๆแรงๆเดี๋ยว <laughs> เส้นเลือด ที่หน้าแตกนะครับ มือสะอาดเคาะเบาๆ ครั้งละจุดละ30วิมีอยู่4จุดนะหางกลางคิ้วหัวคิ้วใต้ตาอีกอันหนึ่งนะถ้าทำได้ก็คือกลับไปบ้านนะครับ แนะนำนะใช้นิ้วกลางนะฮะเบาๆนะใต้จมูกกึ่งปากตรงเนี้ย เบาๆนะฮะอันนี้นิดเดียวนะอันนี้เนี่ยถ้าใครเนี่ยไปตบเขาเนี่ยจุดเนี้ยหรือกระแทกหมัดเนี่ยสลบเลยนะแรงตรงนี้นะแต่เอาเบาๆนะเนี่ย กึ่งปากจมูกนี่อันนี้แหละฮะที่นักมวยซัดตรงนี้เราสลบเลย ไม่ได้ท่านสลบนะแค่ท่านกระตุ้นเฉยๆนะ แล้วก็ใต้คางตรงนี้ที่ผู้ชายเขาออกมาเนี่ย ใต้ริมฝีปากผู้หญิงทำได้ใต้ริมฝีปากมันมีหลุมนะฮะ1 2 3 4 5 6 จุดนี่นะครับคร่าวๆเรื่องตาเรื่องปากมือสะอาดนะครับเบาๆมือสะอาดคือล้างนะฮะ แล้วเบาๆนะครับ30 วิถึง1 นาที ท่าต่อไปนะครับ ให้ ยกมือซ้าย เอาไปวางไหล่ขวา กดศอกลงโทษทีนะครับไมค์โดนหนีบเลยเสียงดัง เอามือขวามากดศอกจะได้แรงขึ้นดูนะฮะและเอามือซ้ายนวดไหล่ขวาโอ้โหแข็งโป๊กเลยฮะ <laughs> ผมนั่งมากๆไม่ได้ต้องเดินตลอดเป็นพวกเลือดข้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าไม่มีแรงนะกดศอกนี้ยิ่งมีแรง กดศอกนะครับ ใช้4 นิ้วเลยนะครับนิ้วก้อยเลยชี้นิ้วก้อยกดเลยฮะกลับด้านนะครับอันนี้นวดเท่าที่พอใจเลยทำได้ทั้งวันนะฮะ มือขวามาไหล่ซ้ายไหล่ที่เป็นเนื้อนะครับแล้วก็ไม่ใช่กระดูกนะ เอามือซ้ายมากดศอกจะได้มีแรงขึ้นอย่างเงี้ยดันๆ ถ้าไม่ไหวก็เพื่อนเลยฮะ <laughs> ต้องเพื่อนทั้งข้างแล้วต่อไปครับล้างไปถึงคอดูนะคอทั้งข้างอย่างเงี้ยแค่นี้ฮะ ใช่นวดตัวเองเลยนะฮะ ถ้ามีคนนวดให้เนี่ยวงเล็บถ้าข้อมือมือถือนะระวังคอหักกลับด้านนะกลับด้าน ไหล่แค่นี้คอ นะครับ คอนะครับ อันนี้ ควรจะทำอันนี้คือทำระหว่างวันเลยนะระหว่างวัน อันสุดท้าย มึนง่วงคิดอะไรไม่ออกนะครับดูนะฮะเคาะอย่างนี้ฮะนักดนตรีไว้ทำประจำเคาะอย่างเงี้ยปลายนิ้วเอาปลายนิ้ว10 นิ้วเคาะ เทคนิคนะเวลาประชุมนะเวลาฟังนะ ใต้โต๊ะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นทำขับรถด้วยนะใครขับรถนะครับรถติดๆนะรถติดๆนะรถติดๆนะเกียร์ว่างนะอย่าออโต้อย่าดีไว้นะอย่าเท้าอย่าพุ่งไปเลยนะ เกียร์ว่างแล้วก็ แก้ง่วง ผมทำประจำนิดเดียวนะผมทำประจำนะถ้าเอาไม่อยู่นะอย่า <laughs> ไม่ไหวแล้วอันนี้เอาไม่อยู่คุณต้องอดทนนี่เรื่องจริงนะ อย่างนี้เลยนะ3 ครั้งเลยในรถนะฮะแล้วถ้ามีคนอยู่ด้วยบอกเขาด้วยว่าง่วงนะฮะ อย่างเงี้ยแล้วให้รู้สึกชาๆมันเรียกความรู้สึกตัว แล้วเทคนิคคืออย่างนี้นะไม่ใช่ตบอย่างนี้นะตบที่พวงมาลัยตบระหว่างระดับใบหน้าเนี่ยคือถ้าง่วงมากๆเนี่ยวงเล็บหยอดอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่กำลังขับ100 กว่าตบอยู่ตบมือนะครับหรือไม่ก็จอดแบบเนี้ยอย่างเงี้ยไปทำเงี้ย ทำอย่างนี้นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ให้มือชา นะครับ แล้วเลือดมันจะวิ่งไหลเวียน เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้นะฮะอย่าตบหัวนะตบหัวสลบนะครับ บอกไว้ก่อนนะอ่ะต่อไปนะครับอีก2เรื่องสุดท้ายแล้ว ฝึกก่อนนะครับแล้วจบด้วยเรื่องนกหนูหมีนะฮะนกอินทรีนะหนูหมีแล้วก็กระทิงเป็นจริตสี่ จริตสี่นี้ใครทำได้ดีจุดแข็ง4แบบ คุณก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าจริต perfect ซึ่งยังไม่มีนะไม่งั้นท่านก็คงบรรลุไปแล้วนะถ้าเอาส่วนลบมาหมดเลยก็จะไม่ดี ทำกิจกรรมนี้หลังจากฝึกปลากัวแล้วสุดท้ายนะครับนะปลากัวแล้วสุดท้ายแล้วเหนื่อยรอบสุดท้ายแล้วครับอ่ะเชิญครับลุกขึ้นยืนนะฮะเบรกไม่พละกำลังนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมสรุปเมื่อกี้ก่อนเบรกให้นิดนึงนะครับไปยืนเหมือนเดิมนะกางแขน อันนี้ออกแรงเหมือนเดิมครับสัก15 นาที นะครับวันนี้เมื่อยหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับไปก็ ชอบอันไหนก็เอาไปฝึกได้นะครับหรือถามเพิ่มเติมได้ ผมเปิดวิดีโอให้ดูอีกทีนะเมื่อกี้บางท่านยังไม่ได้ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลากัวจาก มันมีอะไรดีครับมันมีดีตรงที่ว่า มันรำได้จนแก่นะฮะหลักฐานหลักฐาน คนที่รำนี้เป็นปรมาจารย์อยู่ที่จีนนะครับอายุ 84เรารำนะ โทษนะครับ ตอนนี้อายุ 88 ก็ยังรำอยู่นะ ไม่ถึงขนาดนี้นะผมเราไม่ได้ขนาดนี้เขาปรมาจารย์แล้วนะผมเนี่ยไม่ถึงระดับปรมาจารย์นะ แค่อาจารย์ของอาจารย์อีกทีอย่างเงี้ยนะให้ดูแป๊บนึงให้ดูสัก5 นาที ให้ท่านเห็นว่ามันคืออะไรนะครับ อันเนี้ยฝึกเป็น 40-50 ปีถึงได้อย่างเงี้ยนะไม่ใช่ง่ายนะครับ ถ้าท่านใดดูเมื่อกี้ผมเปิดวิดีโอผู้หญิงรำนะผู้หญิงรำเนี่ยรำแบบรำแข่งนะ จะมีพลังสู้ท่านนี้ไม่ได้นะอันนี้เขารำแบบมีกำลังภายในมีความยืดหยุ่นเลยนะถ้าดูดีๆนะ ดูการใช้เข่านะดูนะฮะ84นะครับตอนที่รำนะตอนนี้88ไม่มีอาการของคน84นะ คืออย่างนี้ฮะหลักวิทยาศาสตร์คือคุณเดินเป็นวงกลมเนี่ยทุกวันเนี่ยศีรษะไป่หุ้ยเนี่ยนะไม่ใช่หลินหุ้ยนะ ขึ้นตรงข้างบนจักรวาลหรือว่าท้องฟ้าเนี่ย มันจะตัดพวกแม่เหล็กโลกทุกวันทุกวัน เดินกลับไปกลับมา มันทำให้ปรับคลื่นสมองและไฟฟ้าในตัวเราแล้วก็เป็นเหมือนชี่กงด้วยเดินนะครับมีหลายท่าเดี๋ยวทำให้ดูดูแบบนี้ก่อน ยังไม่พอครับดูอีกคนหนึ่งตอนที่รำอายุ116